สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาสอน ทำเครื่องบินเจ็ตนะครับผม อ่ะ ใครก็ได้มาช่วยถือกล้องไว้ให้ผมหน่อย เดี๋ยวผมจะคลิปดู ใครก็ได้มา ถือกล้องให้ผมหน่อย มาไปผู้สนับสนุนถือ มันจะได้เห็นหน้าผมด้วยนะครับนี่ไงครับพลเสบียงผมแอบมาถือ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนทำเครื่องบินเจ็ตเอง มาเริ่มกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับท่านผู้ชมต้องทำอย่างนี้ก่อนหมุนไปอย่างนี้ครับพับไปแบบนี้นะครับ เอาลงไปแบบนี้นะครับ ลงไปแบบนี้ครับ ลงไปแบบนี้ครับ แล้วก็ ลงไปแบบนี้ครับเสร็จแล้วนะครับแค่นี้เอง easy นะครับ ยิ่งกว่าปอกกล้วยเข้าปากสิ โอเคครับสวัสดีคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ